อ่ะเร็วบังเอิญมาหาแม่เร็ว เร็วบังเอิญมาเร็ว อ่ะบังเอิญมาหาแม่เร็ว อ่ะแม่ให้ขนมเร็วบังเอิญเร็ว เร็ว เร็วลูก อ่ะบังเอิญมาแม่ให้เร็ว เร็วบังเอิญมากินขนมเร็ว เดี๋ยวจะมีพี่บุ๋มมารับหนูนะ ไปรักษานะมะเร็งนะคะ นะ อ่ะบังเอิญนะแม่ให้ลูก บังเอิญเร็ว อ่ะเอาแม่โยน อร่อยนะแม่จะบอกให้อันนี้อร่อยเลยนะตับด้วยนะ เออ อร่อยไหมลูกเอาอีกไหม บังเอิญเอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหมคะ อร่อยไหมลูก เอาอีกไหม เอาแม่ให้เร็ว บังเอิญมาหาแม่มา อ่ะเอาแม่ให้เร็วๆอ่ะบังเอิญมา เร็วๆบังเอิญมาหาแม่เร็ว อ่ะแม่ให้อ่ะ เอาเร็วๆเอาบังเอิญมา อ่ะแม่ให้อ่ะแม่โยนอ่ะ เออบังเอิญกินนะลูกนะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะอร่อยใช่ไหม อร่อยใช่ไหม โอ้มีคนมากระดิกหางเต็มไปหมดเลยอยากกินเหมือนบังเอิญมั่งใช่ไหม อร่อยไหมลูก คนกระดิกหาง อยากกินใช่ไหมเดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแม่ให้ บังเอิญเอาอีกไหมคะ บังเอิญเอาขนมอีกไหมเดี๋ยวแม่เอาให้เอาเปล่า เอาเปล่าบังเอิญเอาเปล่า เอาไหมคะเอาเหรออ๋อเดี๋ยวแม่เอาให้กี่โมงละเที่ยงคืนละอ่ะเดี๋ยวแม่หยิบให้นะแป๊บนึงนะคะ บังเอิญแม่ให้ลูก อ่ะบังเอิญอ่ะ เอามาหาแม่มา เออบังเอิญมา บังเอิญมาเร็ว บังเอิญมาหาแม่มา อ่ะหนูอยากได้แม่ให้ไปก่อน อ่ะไป บังเอิญมาหาแม่มาเร็ว บังเอิญมาลูก อ่ะบังเอิญมา มาหาแม่มาเร็ว ไม่ต้องกลัวแม่ค่ะมาเร็ว เร็วเร็วบังเอิญมากินแล้วเร็ว บังเอิญมาหาแม่แล้ว แม่อยู่ที่รถเนี่ยแม่โยนนะคะอ่ะ มีคนอยากได้มีคนอยากได้ เดี๋ยวรอเดี๋ยวแม่ให้บังเอิญกินก่อน อร่อยไหมลูกบังเอิญ อร่อยใช่ไหมคะ อร่อยใช่ไหมคะ หนูก็อยากได้อ่ะแม่โยนอึด หนูอยากได้ใช่ไหมอ่ะแม่โยนลูกตัวใหญ่เออแม่โยนมาละอ่ะกินซะลูกกินซะ บังเอิญเอาอีกก็เปล่า อร่อยใช่ไหมคะเอาอีกไหมคะ นี่คือบังเอิญนะคะ นี่บังเอิญ เอาอีกว่าลูก เอาอีกไหม เนี่ย อันเนี้ยไม่มีขนมเอาเปล่า ให้ เอาเปล่าบังเอิญเอาเปล่าเดี๋ยวแม่เอาให้รอเดี๋ยวนะ บังเอิญรอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่หยิบให้ลูก แป๊บหนึ่งลูก เดี๋ยวแม่เอาให้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะแม่ให้บังเอิญ มาเร็ว เอาบังเอิญนะ ให้โยนให้ลูก โอ้ชอบกินขนมแท่งเหรอลูกโอ้อย่างนิ่มใช่ไหม เออ หนูชอบกินขนมแท่งอย่างนิ่มใช่ไหมลูก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่เอาให้อีกเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้หนูกินไปแล้ว อยากได้อีกดู โถใครเอาหนูมาปล่อยเนี่ยฮะหนูตัวเริ่มเทิมเลยขนก็ยาวน่ารักด้วย ฮะ นี่ก็หางสวยเชียวอะจุยอะจุย อะจุยอะจุย เอาลูกตัว อ่ะบังเอิญแม่ให้ลูก ไปแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่คงมารับบังเอิญนะคะ นะไปรักษามะเร็งก่อนแล้วก็หายแล้วกลับมาอยู่ตรงนี้ที่เดิม นะหนูจะได้อายุยืน นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคนมารับบังเอิญนะคะ โอเคไหม นะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับนะ ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนมั้งลูกเดี๋ยวดูซิว่าพี่เขาจะมารับหนูพรุ่งนี้ป่ะไปรักษามะเร็งนะลูก นะลูกนะเดี๋ยวหายแล้วพี่ก็พามาส่ง นะคะ โอเคไหมคะ ไปรักษามะเร็งก่อนนะแล้วจะได้หายไวๆนะแล้วเดี๋ยวหนูก็มาอยู่กับเพื่อนหนูตรงนี้นะคะ นะลูกอยากกินขนมอีกใช่ไหมแป๊บหนึ่ง เอาป่ะบังเอิญมา เอิญมาหาแม่เร็ว เดี๋ยว บังเอิญมาหาแม่เร็ว เอาตัวนี้ดู ตัวนี้นั่งรอแม่ดูซิเดี๋ยวก่อนค่อยเอาให้สาวก่อนอ่ะสาวเจ้าเร็ว บังเอิญมา อ่ะเอาแม่โยนให้บังเอิญก่อน บังเอิญคะ เอาแม่ให้บังเอิญ เร็วเร็วเร็วกินเร็วเดี๋ยวโดนแย่งอีก แม่ไปแล้วนะ เออไปแล้วลูก เอ้ยดูอยากกินอีกดูอยากกินอีกซิดูอยากกินอีกซิอร่อยใช่ไหม อร่อยใช่ไหมคะ นี่คือมะเร็ง มะเร็งของบังเอิญนะ ข้างหลัง เฮ้ยมีคนปีน